สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม skaiMon RocKer นะครับ โอเค เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ
พร้อมถึง แป้ง
โอ้โห 7K
แดงจริง
ไป
ไหนวะ
เอาเฮ้ยจากไหน เฮ้ยทำไมมัน โอ้โห
ไม่ต้องตกใจ
โอ้โห เกือบแล้ว พวกมาน้อย
ขวาใช่ครับ โอ้โหโอ้โหเปิดด้วยระเบิดปืนครับ
ไอ้ ต้องใช้
มึงยังไง
ไม่ดีละ นี่ต้องใช้ปืนนี้
มึงอยู่ไหน อ้าวคนละฝั่งกับผมอย่างนี้ เป็นฝั่งซ้าย
คิว เฮ้ย โอ้โห มาสองฝั่ง เต็มเต็มครับ
ฝั่งเป็น
โอ้
เข้าใจ
ทำไมพวกเรามันอ่อนอย่างนี้อ่ะ โอ้โห มันมีกัน4คนแล้วมีกัน3คนอ่ะ
อยู่ไหนกันเนี่ย
เออโอ้โห โดนข้างบนสอยครับ ใครสอยวะ เชิด
เจอ
โดนสอย
สายดาว
เฮ้ย ข้างบน ข้างบน
เจอละเจอละ สิบคุ้มเหรอ สิบคุ้มเหรอ
มันอยู่ข้างบนใช่ไหม
ไม่ใช่นะ
ไอ้ชี
ไม่ใช่สิบคุ้มไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เวฟ
ชี
มึงอยู่ไหน กูสอยมึงแน่เจอแล้ว เจอแล้วเจอไอ้เชี่ย เจ๊ โอ้ยไม่โดนเป็นหัวไปวะ เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ เอ้ยเฮียยิงกูไม่โดนเลยนะโอ้ my god โอ้ my god โอ้โห นี่ขนาดอยู่ข้างบนเลยเหรอ โอ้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 
เอ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยเป็นวะ
ไอ้โดยนี่ฆ่าอีกแล้ว
ลาก T F
เจเฟ่
F
อยู่ข้างบนใช่ไหม เออโอ้โห
อ่าฮ่าฮ่า เยอะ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 
โถ่
เดี๋ยวละเดี๋ยวละสอง อ่ะระเบิดทักทายเรื่อง ทีโน่
โอ้โหเกือบ อยู่ไหนกันหมดวะโอ้โห
ตัวระเบิด
โดนอีกแล้วครับ แม่ง มาเรื่องสไนก็ได้
โอ้ยเป็นไง
ฝั่งกูมี3ฝั่งมันมี5ครับ
เจอละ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 ละ ไปชิดไม่ได้
เอ๋
มึงเฮ้ยปุ๊บเฮ้ยปุ๊บ ปุ๊บ
มาใช้ปืนกากากฆ่าแม่งเลย มามันขึ้นข้างบนใช่ไหมจัดให้ อยู่ไหนวะ เอ้ย
ทำไมนี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอ
ไอ้เหี้ยหมด
นี่เหรอนี่เหรอ นี่เหรอนี่เหรอ
<laughs> เออ
เหี้ย
โอ้โหไอ้ชาติติด
ฮ่าฮ่าโดนระเบิด
ไอ้ชาติ
ไอ้ชาติโดนเสียงกูเข้าไปเป็นไงล่ะไอ้ชาติ เออตะคุย
โดนด้วยเว้ย
เออ อยู่นิ่งดิ
โอ้โหแม่งลุมกูอีกแล้ว
อยู่ตรงนี้
เจ๊งเหรอ
ครับ สิบคุ้ม ไอ้สิบโอ้ยโดนแย่งแล้ว
เฮ้ย โอ้ย
โดนแย่งแล้วโอ้โห
ตรงนั้นใช่ไหม
บุกเดียว ต้องบุก ต้องบุก
อยู่นี่ใช่ไหมมันไปไหนละ
กูอีก
เออ
อุ้ย
ไอ้โอ้ ตายแล้วครับท่าน
ไม่ก็ ไม่ทันละโอเค
โอ้โห
เออ โดนโดนโดน
นัดเดียวเจอเลยกู โอเคครับผมรู้แล้ว
เนี่ย เจอแม่งแล้ว เจอแม่งแล้วเสิบขุมตายยังเสิบขุม
<laughs>
เฮ้ยเสิบขุมคุณใช้อะไรอ่ะ
ใช้ปืนครับ
ใช้ระเบิด
เอ้ยใช้ระเบิดครับ
ใช้ระเบิดตาย
เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ไปลอยวะอ๋อ
เออ
อ๋อ มา
มึงฆ่ากูอีกแล้วเนี่ย
ตายไปได้เดี๋ยว จะรอมึง เสิบขุมฆ่าใครอ่ะ
โดนโดนมึงโดน ฆ่าคนนะ
เอ้ยอย่าฆ่าเอชาติ
ไอ้สัส
โอ้ยอย่าฆ่าไม่ได้
ไอ้สัสไอ้สัส
เดี๋ยวผมจะมาเนี่ย เชฟ
ฆ่าได้8ตาย15โอ้เจ็ด
แต่
โอ้โหแม่งข้างบนก็มีโอ้
โอ้โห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  โอ้โหโอ้โห
นี่มึงฆ่าได้3เองเหรอ
เออดิ กูไม่มีโอกาสยิงไงกูใช้ sniper อยู่แล้ว เอายิงนะ มามันบอกว่าตอนไหนดิ เออเหี้ย ใครเชื่อมือ เจ็บผมเหรอเจ็บคอ
<laughs>
หาตัวแม่งไม่เจอ
เอออ้าวแทนที่มันจะตายกูตายก่อนมันอีกโอ้โห ไม่น่าเชื่อ
ก็ไม่ต้องเชื่อ ใครสั่งไม่เชื่อ อู้เฮียแม่งทักทายด้วยระเบิดต่อ ลดเลยกู ลดเลือดเลย นายสเลย
โอ้โหโอ้โหยิงกูใหญ่เลยโอ้โห
เบอร์เข็ม โอเคใช้เพลงนี้ไม่ค่อยถนัด นะ
เฮ้ยเฮ้ย
ขอที่โดน
reload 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 ก่อน
จะ
อย่าเพิ่งยิงกู
reloading
มันมาแล้ว
โดนไปหนึ่งดอก โอ้โห ไม่โดนมันเลยตั้งนั้นวะ
ใครวะ
กูนั่นแหละ
เออเออ ใครเข้ามาวะ
ไม่รู้ ใครอยู่ข้างๆล่ะ รออะไร โอ้เชี่ยโดนอีกแล้ว โอ้ไปซ่อนอะไรตรงนั้นอ่ะโอ้
ไอ้ชี้
ไปซ่อนอะไรตรงนั้น ปาเปลี่ยนระเบิดแม่งเลย ปาแม่งเข้าไปดี
กินไม่หมดอิ่มแล้ว อ้า
ไม่เคยฆ่าสุขุมได้เลยแต่ฆ่าแต่คนอื่น โอ้โหได้ตั้ง14มันจะเก่งไปไหน จะคิดทำไม
โอ้โหเชี่ย
นี่ใครนี่ใครนี่ใคร
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
นี่ใคร
โอ้โหตกลงมาตายครับ
ว้าฆ่าจะตายว้า
เชี่ย
น่าอายจัง
มีสวนระเบิดออกมาอีก
ออกไม่ดีออกไม่ดีโอ้เย็ดเป้
โอ้โห
โอ้โหคัน
อีก45 นาทีก็จบคลิป
45 นาทีได้จบคลิป โอเค
ไอ้โอ้ มึงใช้เคสองยิงกูตายไอ้
เคสอง โอ้ยอย่าระเบิดไม่ใช่ระเบิด
โอ้โหเจ็ดเป้
หนีเหี้ยไอ้ไหนไหนไหนสิคุมที่ไหน
ยังไม่ทันปาระเบิดเลย
โอ้ยโอ้ยใครสอนเออ เห็นไหมวะเออ โอ้ระเบิดมาระเบิดมา โอ้ ดีเลย โอ้เยชนะ
โอ้โห 93-51ครับ โอ้โห
โอ้ชนะกูค่าได้เท่าไหร่วะ มึงดูดิ
ค่าได้8ไง
โอเค
ครับสำหรับวันนี้
คุ้ม
ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ